ร่วมปล่อยของโดย โฟร์โมส Teen Plus ฉลาดได้ดูดีด้วย หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มอเตอร์ไซค์หัวฉีดคือ Honda
โอ้ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเจอเกมสุดยอดของรายการปล่อยของของเราครับเราไปตามหาคนใช้จริงกันก่อนเลย ไอ้เด็ก
ปล่อยของคลับกับ Honda หัวฉีดครับมาตามหาคนใช้จริงกันแถวประชาอุทิศครับ อยู่ไหนครับคนใช้จริงครับ มาแล้วครับมาเท่แบบนี้ใช้จริงอย่างแน่นอนครับรับของรางวัลจาก Honda หัวฉีดไปเลยครับสำหรับอนบนาขวัญ
เอาละครับ และเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะผ่านเข้าไปเล่นเกมสุดท้ายกับคุณกัน The Star แน่นอนนะฮะแต่ต้องผ่านเกมนี้ไปก่อนครับกับเกมที่ชื่อเกมว่ารู้จักแล้วร้องถูก กติกาครับผมง่ายๆครับใครที่คิดว่าตัวเองรู้จักเพลงนี้แล้วร้องได้ให้วิ่งมา
แล้วคว้าไปถ้าร้องถูกเข้ารอบไปเลยคัดเพียงสามคนสุดท้ายที่เข้าไปเจอกับกัน The Star แต่คว้าปั๊บแล้วร้องผิดเพลงหรือร้องผิดท่อน เรามี
ขอนไม้มรณะตรงนี้มานั่งปุ๊บแก่ทันทีและในขณะที่น้องๆออกมาร้องเพลงครับอย่าตกใจนะถ้าเกิดว่ามีแดนเซอร์อลังการงานสร้างกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตวิ่งออกมา รายการเราเตรียมไว้เพื่อพวกน้องๆเลยนะฮะ ว่าแล้วก็ เพลงแรกมาเลยครับ เพลงอะไร อ้า เดี๋ยว จับไว้จับไว้ เอาแผนมั่นใจนะจัดไป
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน
โอ้แดนเซอร์
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะยังไม่เคยรู้มันเป็น
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอเคจัดไปน้องแพลนเก้าอี้มรณะ อย่าร้องผิดครับผมอย่าร้องผิดครับ
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน เพราะว่าเธอบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะว่ายังไม่เคยรู้มันเป็นยังไงแต่ฉันไม่เคยเข้าใจ มันต้องอยู่อย่างนั้นเธอลองไปคุยกันสักครั้งวันนี้ได้ ใครวันนี้ได้ ใครเข้า
อ่าเดี๋ยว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 ร้องผิดแบบนี้ก็ต้องโดน อ้าว
เข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยและฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้จะทำยังไงแต่มันต้องทำไป
ไอ้ไอ้ตกม้าตายคำสุดท้ายนั่นแหละโดน โอ้โห
เพลงนี้ไม่มีใครร้องได้แล้วครับจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเพลงอื่น
มาดูเพลงที่สองครับว่าแล้วก็ music โอ้ย เดี๋ยว สาบานเถอะว่าเมื่อกี้คือแกล้ง
จริงค่ะ
ใจหายเลย
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ กันว่า
โอ้โห โอ้โห
ใช่ไหม
มีแฟนคลับ
ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
โอ้โหร้องแบบนี้ก็เข้ารอบไปเลยนี่ครับ
มั่นใจมากครับผม
มั่นใจมากอีกก็ต้องร้องได้อ่ะมา
One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling you
โอ้โห ร้องถูกนี้ก็ผ่านเข้ารอบไปเลย
จะไปเจอพี่กันแล้วดีใจมากเลยครับผมพี่กันครับผมมารอแล้วนะครับผมเจอกันครับ
หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธี จะยากไร ฉันยินดีทำให้เธอ
โอ้โห เสียงดีอย่างนี้ร้องเป๊ะขนาดนี้ก็เข้ารอบ และแน่นอนครับว่าสามคนสุดท้ายครับที่จะไปต่อกับเราในสัปดาห์หน้าครับก็คือโบเชและอา
ร่วมปล่อยของโดย โฟโมทีนพลัสฉลาดได้ดูดีด้วย เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้ หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มอเตอร์ไซค์หัวฉีดคือ Honda ชิคเรตมินิเม็ดเล็กจี๊ดเคี้ยวมัน
เอาละครับ และทั้งสามคนนี้ครับได้รับเป็นเรียกว่า gift set ครับจากรถจักรยานยนต์ Honda ยังไม่หมดครับโฟร์โมสทีนพลัสฉลาดได้ดูดีด้วย เป๊ปซี่ครับดนตรีเต็มที่ด้วย กันได้ โอ้ยังไม่หมดครับผมชิคเคล็ดมินิเม็ดเล็กจี๊ดเคี้ยวมัน วัยรุ่นครับเป็นวัยที่มีของครับน้องๆครับฝึกฝนให้เจ๋งให้แหลมแล้วมาโชว์ครับสุดยอดแน่นอนนะฮะและแน่นอนครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามรายการปล่อยของนะฮะสามารถเข้ามาได้ที่ Facebook ของเราครับ Facebook ปล่อยของนั่นเองนะฮะเพื่อมาชิงของที่ระลึกจากดาราครับซึ่งสัปดาห์นี้เราเป็นกัน The Star โอ้โห ของที่ระลึกของกัน The Star จะเป็นอะไรครับเข้ามาครับ Facebook ปล่อยของครับแน่นอนครับทุกวันเสาร์สิบนาฬิกาได้เวลาปล่อยของลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณกัน The Star